นั่นนี่นั่น โดนแล้วครับพี่น้อง โอ้ยบ่เลิกบ่เลิก บ่เลิกทำไมครับพี่น้อง เด็กอะ เปียก ตัวอยู่ใส่เด้อ โอ้โอ้ โอ้ยหลุดแล้วครับพี่น้อง มันหลุดแล้วยังบ่ดึงขึ้นมาอยู่ <laughs> โอ้ยพี่นะ เออ สวัสดีครับพี่น้องผม ครัวปลาแดกมื้อนี้พาพี่น้องมา เลาะจอบยิงปลาอยู่เขื่อนครับพี่น้อง จอบเบิ่งปลาว่ามันขึ้นบ่ บรรยากาศมื้อนี้ก็ครึมๆแดดบาดออกบาดบ่ ไม้นี่บ่าวกุ้งเอเชียอีสานครับพี่น้องพามาเพิ่นมาจอบยิงมื้อวานมื้อก่อนนี่เพิ่นบอกว่าปลาขึ้นอยู่เด้อว่าซั่นปลามีแต่รุ่นบักโลขึ้นว่าซั่นมื้อนี้ผมก็เลยพามาลองเบิ่งครับพี่น้อง ห้านนี่ก็บ่าวกุ้งล่ะครับพี่น้องเป็นคนเฮ็ดไว้ เพิ่นเสียสละให้ผมนั่งไว้มื้อนี้ เพิ่นบอกว่าไม้นี่ล่ะว่าซั่น เพิ่นไปอยู่แจใดบุนี่อยู่ มุมพุ่นละมั้งซุ่มอยู่แจป่าทั้งพุ่นล่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันครับพี่น้องมื้อนี้ ว่าบรรยากาศแบบนี้ สิพ้อปลาบ่ ผมว่ามันแม่นอยู่เด้ครับพี่น้องนั่น แต่ว่ามันยังบ่ขึ้น มันบ่ขึ้นผิวน้ำแหม รอจังหวะก่อนเด้อ เพื่อมันขึ้นผิวน้ำ ไปทางใดแล้วพุ่นนี่ โอ้ปาดปาดพุ่นนั่นเด้นั่น โอ้ยบ่ถือครับพี่น้อง บ่ถือบ่ถือ เพื่อน้อยโพดมั้ง คิดว่า เพื่อน้อยโพดเพื่อน้อยโพด มื้อนั้นก็อยู่ต่ำโพด แต่สิ ยืนไม่ดอกซะนะ โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แก้มือใหม่พี่น้องโอ้ตื่นเต้นเลย ขอแก้พิกัดใหม่เด้อ โดนแล้วครับพี่น้อง โดนแล้วโดนแล้ว โอ้ย น่าจะมีโลนะ เออ ของแล้วครับพี่น้อง ของแล้วของแล้ว โอ้ย หำเปียกอีกแล้ว เบิ่งทรงแล้ว เบิ่งทรงจะหำเปียก ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับพี่น้อง ค่าอยู่นี่ล่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์นี่ โอ้ยมันสิขาด เดี๋ยวเด้อ โอ้ตื่นเต้นอยู่ครับพี่น้อง <laughs> เซตกัน เอ้ย น่าจะเกือบสองโลหมดแล้วครับพี่น้อง หลุดบ่ โอ้บ่หลุดดอกของคักแล้ว บ่หลุดครับพี่น้องบ่หลุด สั่นเติบตัวเพื่อกันละ โอ้ไม้แตกแล้วครับพี่น้องลงไปนี่ไม้แตกเลยเด้นี่ เมืองทรงคือสิหลุดอยู่นี่ล่ะ โดนแล้ว แต่ว่าแห่งค่า คือจังหลุดนี่ล่ะ เมื่อกี้นี่ดิ้นอยู่เห็นอยู่ แต่ว่าหนักๆอยู่เด้ เมื่อกี้นี่ดิ้นอยู่ สวยตัวงามแล้วอ๋อยังอยู่ยังอยู่ ยังอยู่อยู่ เออ มันก็สิหลุดอยู่นี่ล่ะ เมืองทรงก็สิหลุดอยู่ โอ้ บ่หลุดดอกครับพี่น้องบ่หลุดดอก โอ้ ว่าสิปล่อยให้มันดิ้นหลุดจักหน่อยวะ บ่หลุดดอกครับพี่น้อง <laughs> สิมันทำเปียกกันละคือ <laughs> อ้าวเปียกเปียกเป็นแบบนี้เปียกเปียก <laughs> ไปเดี๋ยวลงเอาดีกว่าครับพี่น้อง โอ้ยบ่เลิกบ่เลิก บ่เลิกทำไมครับพี่น้อง แต่กะ เปียก โอ้บ่แม่นตัวนี้ ได้ได้อยู่ตัวนี้ ตัวอยู่ไสเด้อ โอ้โอ้ โอ้ยหลุดแล้วครับพี่น้อง มันหลุดแล้วยังบ่ดึงขึ้นมาอยู่ <laughs> โอ้ยพี่นะ เออ มันหลุดงาไม่แล้ว มันดิ้นจนหลุดแล้วครับพี่น้อง ยังบ่ดึงขึ้นมาเสยอยู่ ยังยังหำเปียกลงมาอยู่โอ้ยโอ้มันคือจังแลนใส่ขาจังสั่น โลกว่าพุ่นละนี่เกือบสองโลกันแล้วครับพี่น้อง กำลังงาม ดีครับพี่น้อง งามอยู่หอยติ่งเดียว <laughs> ว่าเป็นเพื่อคักอยู่บัด บ่ปานใด ไป เดี๋ยวนั่งซ้อมมึงอีกจะเข้าครับพี่น้องถ้าบ่พอหยังก็จังจังย้าย เพราะว่าเมื่อกี้นี่ลงลุยคักอยู่ เพื่อไม้แตก เข้ามาอยู่ครับพี่น้องเป็นปลานิลเด้อ กำลังหนีกำลังหนี โอ้บ่โดนบ่โดน ยังอยู่อยู่ครับพี่น้อง โอ้อยากมีปืนอีกบอกหนึ่งเด้ ฟ้าวโพดเมื่อกี้นี่ มันกำลังสิออกไหม โอ้ผ่านแล้วครับพี่น้องผ่านแล้ว ยังบ่ไปใส่อยู่เด้ <laughs> ยังอยู่หม่องเก่าอยู่ปลาก็ได้ เบิ่ง โอ้ อยากได้จักอีกกระบอกหนึ่งเด้ เสียดายเสียดายครับพี่น้อง <laughs> เป็นปลานิลเด้อเข้ามานี่ สงสัยปลาโดก็สิไปแล้วล่ะ ปลานิลเพิ่นยังกล้าเข้า มา เดี๋ยวมาซ่อมเบิ่งกันใหม่ครับพี่น้อง จังหวะนี่พลาดอีกแล้ว เบิ่งทรงแล้วคือสิหมานตัวเดียวซ้ำนี่แหละครับพี่น้อง มือลุยไปยังน้อยมือนี้ <laughs> พลาดหลายช็อตโพด เดี๋ยวคลิปหน้ามาแก้มือใหม่ครับพี่น้อง มันต้องมีสักคลิปแล้วนะ มันหมานได้หาบกลับคือเขาเจ้าเนาะ ไปครับพี่น้อง